สอดส่องสายตาทั้งแขนขาลาลอยหอดบ่เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วน้อ ผู้เคยนั่งท่าน้องขึ้นหันมาไอ้สองยิ้มรอจนน้ำตาไหลคลอมือนี้นอรอไอ้บ่เห็นเนื้อสัตว์กระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือถือก้อนที่ทานไฟลนสำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพอแต่คนเคยให้แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเวิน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 หนาวสะบันอยู่ทั้งหันวันที่ไอ้บ่สิ่งใจส่องมาหาวาสนาเฮาน้อเฮาน้องกับสำนางเอกน้อยน้องยังได้กว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พ่อสำนีหน้าก็พ่อสำนีก็ได้ลงหากนา ก็บอกเป็นอย่างสาพลาของเฮามันดอยอายเลยไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหำหอนบอกคือตอนลาไอายจังมักไอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนสอนนำเขา อยากเศร้าลำขึ้นมาบ้างจะยังมีงานทางหน้ารออยู่จะสู้แห้งไว้บ่น้อใจคือมันหอน้ำตาไหลโผล่บ่ลำบ่แลบ่สู้น้องเพลน้องคอยท่าอยู่ให้ขึ้นมาอยู่แรงใจให้แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายคันบ่หวังเลยเด้อลาลืมง่ายฝ่าบ่พาหัวเป็กสีสะเกตบ้านน้องบ่ห่างบ่ไหลลางแม่นหักชายตายเป็นพี่น้องกะสิทาตายเป็นหมาน้องกะสิคนเพียนเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 บ่อายมาฟังน้องแม่นอ้อน้องอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นโพดของใจให้คืนคงให้คืนคง เอ หักบ่าวบองอีสานใต้น้องนี่หักบ่าวบองอีสานใต้ หักบ่าวบองอีสานใต้น้องนี่หักบ่าวบองอีสานใต้ น้องหักหักจนหมดใจ น้องหักหักจนหมดใจสิเหตุจังใดจึงสิได้เป็นแฟน ตัวน้องนี้ก็ฮักแท้ผู้บ่าวเขาแม่บอกก็ชายแดนตัวน้องนี้ก็ฮักแท้ผู้บ่าวเขาแม่บอกก็ชายแดนอยากได้ไอ้นี่มาควงแขนอยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนกับบ่าวชายแดนกัมพูชา เอ บองจ้าบองจ้าบอกคนดีบอกอายอีกทีน้องนี้ก็สัญญา บองจ้าบองจ้าบอกคนดีบอกอายอีกทีน้องนี้ก็สัญญา อยากเป็นแฟนกับอายรักใจว่าอยากบอกอายเป็นแฟนยันเขาว่าอยากอายเทวดาฟ้าดิน สาวอีสานเป็นคนฮักแท้เห็นบ่าวเขาแม่ฮักจนหมดสิ้นสาวอีสานเป็นคนฮักแท้เห็นบ่าวเขาแม่ฮักจนหมดสิ้นแต่ว่าภาษาน้ำอายบ่เป็นแต่ว่าพ่อแม่น้ำอายบ่เป็นได้สอนลองเล่นเพลงกันเตรึง เอ เราเป็นสาวอีสานเราพลัดถิ่นได้เห็นสุรินทร์ที่นี้เราแสนปลื้มเราเป็นสาวอีสานเราพลัดถิ่นได้เห็นสุรินทร์ที่นี้เราแสนปลื้มดินแดนมีเพลงเรากันตรึมเราเป็นสาวเห็นบ่าวเรากันตรึมดังจอกพรึมพรึมเป็นภาษาคำแม่ ต้องมนเขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องมนของเขาหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆจ้องตาเย็นซาถึงใจแท้จ้องตาใจเต้นตึกตักแท้ผู้บ่าวคำแม่อีสานใต้ เอ ต้องมนเขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องมนของเขาหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องตายันซาถึงใจแท้ต้องตาใจเต้นตึกตักแท้ผู้บ่าวเขาแม่อีสานใต้
สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้แม่ Nid ก็ได้สิมารีแอคชั่นน้องต้อม แสงจันทร์ พันมาลา ที่ว่าขึ้นไลฟ์สดเมื่อคืนวันที่ 7 กุมภาเนาะพี่น้อง ในอันไลฟ์สดของหมอลำเพชรลำเพลิน น้องต้อมก็ได้เอาเพลงอันเอิ้นฮักนางเอกน้อยของน้องอุ๋งอิ๋งมาร้องในอันเวทีเพชรลำเพลินครั้งแรกเนาะพี่น้อง ว่าเป็นจั่งใดพี่น้อง น้องร้องได้ม่วน ได้ม่วน ได้เพราะ แล้วก็เสียงตอบรับของทุกคนเนี่ย ประมาณว่าดีอะ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์มีแต่ย้อง คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์มีแต่อันดีทั้งนั้น บ่ได้มาตีกันจ้ะพี่น้อง บ่มีคอมเมนต์ตีกัน บ่ติจักเม็ดพี่น้อง น้องร้องได้แบบว่าเมดเล่ได้เนี่ย คุมเสียงได้ดีมาก เสียงบ่มีตกพี่น้อง แต่แบบว่าก็มีบางช่วงบางเพลงที่น้องอาจจะลืมเนื้อนิดนึง แต่ว่าน้องก็คือแบบว่าอันนี้มาได้น่ะนะพี่น้อง บ่ได้คือบางคนเนาะ แม่นบ่ล่ะ บางคนแค่ขึ้นต้นก็ผิดแล้ว ดนตรีขึ้นมา อันนี้ก็ไปบ่ได้แล้ว แต่ว่าน้องสุดยอด น้องเฮ็ดได้อีหลีเนาะพี่น้อง แล้วน้องฟ้าหลวงนี่ น้องก็ยังเป็น น้องบ่เคยมีประสบการณ์ ขอเว้าถึงน้องฟ้าหลวงเนาะ เหลือโตนน้องเนาะ แม่นบ่ น้องบ่เคยมีประสบการณ์ในการขึ้นเวที ในการอันนี้เลย เพราะว่าถ้าเปรียบกับน้องต้อม คือน้องต้อมเขามืออาชีพ เขามีงานของเขาตลอดเนาะ เขามีงานเขาขึ้นเวทีตลอด อยู่ทางลาวเนาะ แต่ว่าน้องฟ้าหลวงนี่ น้องบ่เคยมีประสบการณ์ น้องก็สิสั่นๆแหน่ แต่ถามว่าเสียงน้องเนี่ย น้องก็เสียงดีอยู่เด้พี่น้อง แต่น้องยังขาดความมั่นใจ ขาดความมั่นใจและขาดการฝึกฝน ก็อยากจะให้น้องได้มาขึ้นเวทีเพชรลำเพลินอีหลี อยากให้น้องได้เป็นศิลปินน้องใหม่ในเพชรลำเพลินอีหลี แต่ว่าก็นี่ก็ต้องอยู่ที่ดุลยพินิจของแม่พรและผู้ใหญ่บ้านเนาะพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านสายจ้วดเนาะ ว่าเพิ่นสิพิจารณาจั่งใด แต่ก็อยากให้น้องได้มาเฮ็ดงาน เหลือโตนเนาะพี่น้อง เหลือโตนอุตส่าห์เดินทางมาไกล แต่ว่ามื้อวานก็ได้เป็นนางเอกรถแห่อยู่ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ให้มาเป็นนางเอกรถแห่ แล้วให้ขึ้นร้องเพลงในช่วงเช็คซาวด์เนาะ ในช่วงกลุ่มเปิดของมื้อวานเนาะพี่น้อง จากคลิปนี้แม่ Nid ก็ขอ บ่ได้มาโดนดอกพี่น้อง ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ๊งๆ ให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ๋า จะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อ เบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย มารีแอคชั่นนิดๆหน่อยๆจ้าพี่น้อง